สวัสดีค่ะเพื่อนๆขอต้อนรับเข้าสู่channel Mink Mink ค่ะ พบกับมิงอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมิงก็จะมาทำ Top 10 Favorite Squishy Tag ค่ะ ก็มิงรับคำท้ามานะคะ แต่มิงจำไม่ได้นะคะว่ารับคำท้ามาจาก channel อะไรนะคะ มิงต้องขออภัยด้วยนะคะ ค่ะไปเริ่มดูกันเลยค่ะ อันดับ 10 นะคะ จะเป็นคาปิบารันซาน headband ค่ะ เป็น headband ที่น่ารักที่สุดที่เคยมีมา slow นิดๆนะคะ นุ่มๆ แบบเป็นสีขนมปัง original เลย นุ่มๆ slow slow มีตำหนิด้วย <laughs> อันดับ 9 ค่ะจะเป็นคิตตี้โทรโฟนค่ะ มีบาร์โค้ดนะคะ แล้วก็มีลายเส้นเป็นรุ่น 2015 นะ ไม่โฟกัสเบย เป็นไรเดี๋ยวนะคะ มันนุ่มๆนะคะ slow นิดหนึ่งก็เลย อ่ะ อันดับ 9 แล้วกันเนาะ แต่ว่ามันเก่าแล้วไง ก็เลยอ่ะ อันดับ 9 ให้อันดับ 9 นะคะ เป็นพ็อกกี้โบเชนสีน้ำเงิน เอ้ย สีชมพู อันดับ 8 เป็นเบรดดอนะคะ เป็นตัว ดาวนี่ค่ะ โลมอกเห็นไหม ค่ะโบเชนสีทองนะคะ ก็ มันนุ่ม slow นะแล้วก็น่ารัก พี่มิงซื้อให้นะคะ เลยชอบเป็นพิเศษค่ะ อันดับ 7 จะเป็น Baby Bear นะคะ หรือว่าหมีน้อยไอซูนั่นเอง อันดับ 6 นะคะ จะเป็นนี่เป็น Cutie Creative Stream Bun ค่ะ สีทองนะ เป็นรุ่นใหม่นะคะ มันนุ่มสโลมาก สติกเกอร์นะ อันดับที่ 5 ค่ะ จะเป็น Animal Bun นะคะ เป็น Puppy โอเค Puppy กลิ่นขนมปังหอมมาก แต่คือมัน จะบอกว่าดี คือรูปร่างมันอะ มัน ใหญ่นะคะ แล้วมันคือมันบีบแบบเต็มมือไม่ได้นะคะ เพราะมันกลัวมันขาด ก็เลยไม่ค่อยได้บีบใช่ไหม แต่ก็ชอบนะ เพราะมันกลิ่นหอมแล้วก็น่ารักนะคะ นิ่มสโลนะคะ ก็เลยชอบค่ะ แต่เนื่องจากว่าไม่ค่อยได้บีบกลัวมันขาดอะไรเงี้ย ก็เลย อันดับ 5 แล้วกันนะจ๊ะ เสียใจด้วย อันดับที่ 4 ค่ะ จะเป็นกุเดทามาบันนะคะ สีขาว มันไม่แท้นะ แต่อยู่อันดับ 4 ได้นะคะ โห เจ๋งมากนายเจ๋งจริงบอกเลย มันนุ่มสโลมาก ก็เลยชอบให้อันดับ 4 เลย คุ้มค่าจริงๆนะคะ นี้ที่ซื้อมา อันนี้พี่มินก็ซื้อให้นะคะ อันนี้พี่มินซื้อให้2อันนี้ จริงๆมีอันนึงแต่ว่ามันไม่ติด10อันดับ นี่มันนุ่มสโลมาก มีลายเส้นนะคะ ตรงนี้นะ อันดับที่ 3 นะคะ มิ้งใส่กล่องอันนี้2อันนะคะ เป็นอันที่มันต้องทนุถนอมนิดนึงค่ะ นี่มาแกะเลย อันดับ 3 นะคะจะเป็นเค้กไอบลูมรสช็อกโกแลตนะคะ ลายเส้นบลูมนะคะ ตอนนี้เค้กไอบลูมมินก็ได้เกิดตำหนิขึ้นเรียบร้อยแล้วค่ะ จะให้ดู โหมันแบบช่างอะไรเช่นนี้ ของเพื่อนมิ้งตอนเพื่อนมิ้งแบบว่าแหวกให้ดูอย่างเงี้ยมิ้งก็เฮ้ยทำไมบีบแรงหรอหรือว่าอะไรแต่ คือพอมีเป็นของตัวเองก็ได้รู้เลยค่ะว่า คือมันไม่ได้บีบแรงก็บีบปกติแต่มันขึ้นของมันเองอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจค่ะ อันดับ 3 นะคะ และอันดับ 2 นะคะ ก็อยู่ในกล่องนี้เช่นกันค่ะ ก็คงรู้แล้วนะ ว่ามันคือโดนัท Hello Kitty ค่ะ รุ่น 2016 นะ ตรงนี้คือแสงเยอะมาก เลือกถูกนะที่มาถ่ายตรงนี้ 2016 นะสโล โอซิเซโอซาเซค่ะ ต้องเก็บกล่องในนี้นะคะ เพราะว่าสองชิ้นนี้มิ้งค่อนข้างทะนุถนอม ถึงเวลาอันดับหนึ่งละ เห็นยัง อันดับหนึ่งคือ มากะลองนะคะ มากะลองดาวของ Little Twin Star นะคะ ต่อนะคะ อันดับหนึ่งนะคะจะเป็นมากะลองดาวของ Little Twin Star นะคะ เป็นกิกกี้กับลาล่า <laughs> โอเคค่ะ แท็กมันสีพาสเทลนะคะ สวยมาก 390 เป็นรุ่นเก่านะคะ สติกเกอร์เก่า ก็อันนี้เพิ่งซื้อมาจากร้านพี่ฝนเลยนะคะเหอของใหม่ แล้วก็ชอบจริงด้วยนะคะ นี่นะมีหลายเส้นนะ เป็นรุ่น 2014 นะคะ อันนี้น่าจะกิกิมั้ง กิกิไหมคะไม่แน่ใจว่ามันคือตัวอะไร ตัวไหนคือกิกิลาล่าอะไรเงี้ย สโล ชูดาชูดา เย่ ค่ะมิ้งขอแจ้งข่าวนะคะก็คือพรุ่งนี้นะคะมิ้งจะไป Dream World ค่ะ พรุ่งนี้เป็นวันที่ พรุ่งนี้นะคะเป็นวันเสาร์ที่ 26 มีนาคมนะคะ ก็ใครอยากไปเจอวิงนะคะ ก็ไปได้เลยนะที่ Dream World มิงจะรอเจอเพื่อนๆนะคะ พรุ่งนี้มิงจะเอาวันนี้ไปด้วยน่ารักมาก ค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ